มีปัญหานะครับ เวลาพิมพ์งานเนี่ยกระดาษพิมพ์ 1 แผ่นและเว้น 1 แผ่นนะครับ สาเหตุเกิดจากว่าตัวงานที่ปริ้นเนี่ยเป็นงานพิมพ์ขนาดไซส์ครึ่งหนึ่งของกระดาษ letter นะครับ แต่ว่า driver มองเป็นกระดาษ letter นะครับ มันก็เลยพิมพ์มาครึ่งแผ่น แล้วก็เว้นอีกครึ่งแผ่นนะครับ วิธีการแก้ปัญหานี้ครับทำได้โดยการตั้งค่า driver ใหม่ที่ไซส์กระดาษครับ วิธีการตั้งขนาดกระดาษเองใน driver ให้เหมือนกับขนาดกระดาษจริงที่ใช้งานใน Driver and Printer จากในคลิปนะครับจะเห็นว่ากระดาษเวลาพิมพ์งานออกมาครึ่งแผ่นเนี่ยแล้วมันก็เกินมาอีกครึ่งแผ่นนะครับสาเหตุเพราะว่าตัวงานพิมพ์หรือว่าตัว driver เนี่ยมองกระดาษ ทั้งหมดนะครับเป็นกระดาษแบบ letter แบบยาวนะครับ แต่ว่างานจริงเนี่ยแค่ครึ่งแผ่นนะครับ คราวนี้เราก็ต้องไปเซตตัว driver ให้มองเป็นครึ่งแผ่นเหมือนกันนะครับ วิธีการตั้งค่า driver มีดังนี้ครับเริ่มต้นนะครับ ผมจะเข้าไป search คำว่า Control Panel นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะหา หัวข้อ Driver and Printer นะครับ พอเราเข้าไปหัวข้อ Driver and Printer ตัวนี้นะครับ จะสังเกตหน้าตา Printer จะเรียงเป็นแถวแบบนี้นะครับ ให้เราไปคลิกที่ Driver ตัว LQ310 หรือตัวเครื่องที่เราใช้งานนะครับ หลังจากนั้น คลิกไปที่ Print Server Property ครับ เราจะได้กรอบสี่เหลี่ยมลักษณะที่เป็นการเซตกระดาษตรงนี้นะครับ ให้เราเลื่อนไซส์กระดาษที่เป็น letter นะครับ เพื่อเราจะได้ใช้ตัวนี้เป็นแม่แบบในการตั้งค่าไซส์กระดาษของเราครับ พอเราได้ไซส์กระดาษที่เป็น letter เสร็จนะครับ ก็คลิกเข้าไปครับ หลังจากนั้นคลิกไปที่ Create นะครับ a new form นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นับให้หน่วยเป็น English ก็คือหน่วยเป็นนิ้วนะครับ เพราะว่าจะได้แปลค่าได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อเขาหน่อยครับว่าเป็น letter ครึ่งแผ่นนะครับ หรือเราจะตั้งชื่ออื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ ในที่นี้ผมตั้งเป็น letter ครึ่งแผ่นนะครับ แล้วผมก็จะไปเปลี่ยนค่าความสูงของตัวกระดาษนะครับ จาก 11 นิ้วนี่ครับ ให้เหลือ 5.5 นิ้วครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการ Save Form ครับ เราก็จะได้กระดาษครึ่งแผ่นที่เป็นความสูงของกระดาษอยู่ที่ 5.5 นิ้วครับ แล้วก็ปิดนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะไปเซตไซส์กระดาษตัวนี้ครับที่ตัว printer หรือ driver ของ printer นะครับ ให้คลิกขวาครับ คลิกไปที่ property นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปเซต2จุดนะครับ เซตที่ driver and setting ก่อนนะครับ ไปที่ letter ครึ่งแผ่นที่เรา เซตไว้นะครับ กด apply นะครับแล้วโอเค อันนี้อันที่1นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ติ๊กอีกจุดหนึ่งครับ คลิกขวาอีกรอบนะครับ Printer Property นะครับ P Preference นะครับ ไปที่ Advanced ครับ คลิกตัวนี้อีก 1 จุดครับ ไปที่ letter ครึ่งแผ่นเหมือนกันครับ โอเคครับ Apply ครับ โอเคครับ 2 จุดนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็สั่งพิมพ์งานจากตัวงานโปรแกรมของเราได้ตามปกตินะครับ ตัวปรินเตอร์ก็จะมองกระดาษตัวนี้เป็นไซส์ครึ่งหนึ่งของ letter แล้วครับ